จะเอาเครื่องเสียงนะตั้งหน้าบ้าน แล้วก็ได้อยู่ข้างบน แล้วก็เดี๋ยวได้จะเรียก แมสเซนเจอร์ มา ลองดูดีว่าว่าลำโพงเราเสียงเราเนี่ยมันจะเร้าต่อคนส่งของหรือเปล่า
Let's say ฮูลาลิซาลาลิซาลาลิซาดังดัง
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เว่นเวอร์เพอร์เจอร์อยู่ใน Facebook มานะคะ แล้วก็ได้โพสต์ไปว่าอยากได้เซตคาราโอเกะดีๆไว้ที่บ้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านกันมาหลายเดือนนั่นคือหดหู่เหลือเกินทำทุกอย่างแล้วเก็บเสื้อผ้าล้างจานเก็บบ้านนะคะ เอฟของมาบ้านบูบาบาทำมาหมดแล้วคือมันตอนนี้มันหมด passion ในการอยู่บ้านแล้วสิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะทำนะคะคือจากการจัดปาร์ตี้คือการแหกกฎแต่ทำไม่ได้ค่ะทำไม่ได้ค่ะผิดกฎหมายต่างๆปกติแล้วเป็นคนที่จัดปาร์ตี้อยู่บ้านตลอดนะคะทุกคนเนี่ยให้ดูนี่ จัดที่บ้านตลอดก็คือแบบว่าจ้างวงมาเล่นนะคะจ้างนักดนตรีมาเล่นแล้วก็เวลาจ้างวงมาเล่นเนี่ยเราก็จะเอาให้เขาเอาเครื่องเสียงมาด้วยแล้วก็ต้องจ้างค่าเครื่องเสียงเนี่ยประมาณทีละห้าหกพันอันนั้นน่ะคือเรารู้สึกว่าเออช่วงนี้เรามองเห็นเคาน์เตอร์ที่บ้านว่าแบบมันไม่มีแล้วก็ก็เลยโพสต์หาแล้วก็ได้แบบว่านี่แหละค่ะรุ่นพี่จัดมาให้นะคะเป็นเซ็ตเครื่องเสียงจากโปรปลั๊กอินทุกคนบอกเลยว่าทุกบ้านจะต้องมีคือเราลองแล้วมันปังมากคือแบบต้องรีวิวอ่ะต้องรีวิวเลยคลิปนี้ทุกคนต้องมีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเอาละค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่ได้โพสต์เวิร์นเวิร์เพอร์เจอร์อยู่ใน Facebook นะคะว่าอยากได้ชุดคาราโอเกะอยู่ที่บ้านเพื่อนก็ส่งมาเลยค่ะนี่เลยค่ะเซ็ตทั้งหมดนี้นะคะจากโปรปลั๊กอินนะคะบอกเลยว่าเซตเนี้ยได้เข็นไปอ่ะได้ร้องเพลงใช่ป่ะออกซิงเกิลใช่ป่ะได้เปิดคอนเสิร์ตได้เลย
โอ้โห อ่า
จากคนรักกลายเป็นคนเลวเธอจึงเลวจริงๆหัวใจ
อันเนี้ยมันจะเป็นลำโพงแบบนี้ค่ะต่อกันอ่า เก็บง่าย
อันนี้คือมีอะไรบ้างมีสามท่อน
มีสามท่อนนะคะจะมีสามท่อนแบบนี้
อ่า แล้วข้างล่างข้างล่างคืออะไรครับ
มันจะมีจอยต่อกันอะอันนี้ต้องเอาออกด้วยตัวนี้ที่ได้ใช้ค่ะเป็น Mackie เอส อาร์ เอ็ม Flag นะคะเข้ามาแล้วใหม่ๆมาเลยตัวนี้เป็นลำโพงชุดลำโพงที่มีซับวูเฟอร์นะคะขนาดสิบนิ้วพกพาง่ายมากๆทุกคนถอดได้ง่ายๆเลยแล้วก็มีมิกเซอร์ในตัวค่ะทั้งหก channel เลยมีตั้งหก channel เนี่ยแต่รุ่นนี้นะคะไม่มีแบตในตัวสามารถแบบว่าเสียบปลั๊กในการใช้งานได้เลยแล้วก็ยังพกพาได้ง่ายด้วยไปที่นู่นที่นี่ต่างๆไปต่างจังหวัดก็ง่ายจัดปุ๊บแล้วก็เสียบสายปาร์ตี้ร้องคาราโอเกะได้ง่ายๆเลยทุกคนเราทดลองแล้วทุกคนก่อนที่เราจะมารีวิวว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ
แล้วมันดีไหม
ดีมากเนี่ยลำโพงเนี้ยแล้วก็จะมีแอมเข้ามาดูนะคะได้คือไม่ได้ช่ำชองเรื่องของของการแบบว่าเรื่องของเสียงอะไรต่างๆนะคะเราจะรีวิวแบบผู้ใช้จริงนะคะอันดับแรกเนี่ยมันถอดออกมาแล้วมันพกพาง่ายเห็นไหมคะเราเอาไปต่างจังหวัดนะคะเราเอาไปแบบว่าออกอีเวนต์เบาๆหรือว่าจัดปาร์ตี้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายๆนะคะ อ่ะแล้วต่อไปจะบอกว่านำเหนือมากทุกคนเซตนี้จะต้องมีนะคะทุกบ้านที่แบบว่าร้องคาราโอเกะไมค์เซตนี้คือร้องดีมากนี่ไมค์ของเราจะตรงนี้ค่ะในตัวนี้
นี่มันมาจะมาพร้อมกับเครื่องนี้
อ่ะโอเค เราเปิดคาราคาราโอเกะที่เราไปแบบว่า ซื้ออยู่ที่เลียบด่วนอะมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ต้องไปนั่งร้องกับใครมาพร้อมกับตัวนี้เชอร์มานแล้วมีอีกตัวหนึ่งนำเหนอทุกคน
เออ เออ อะไรอะไร
เป็นกล่องคาราโอเกะค่ะ นี่
เออ
อันเนี้ยไม่ได้จากโปรบักอินนะคะ นี่คือสั่งมาต่างหากอันนี้เพื่อนส่งมา เป็นกล่องคาราโอเกะทุกคนเอ้ยคือ
ของ Easy Karaoke
คือมีคาราโอเกะแบบตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์จนถึงใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าสุดคือล่าสุดจริงทุกคนเดี๋ยวดู แล้วก็ปาร์ตี้ที่บ้านไปเลยสิคะ แล้วก็จัดร้องเพลงที่บ้านไปเลยสิคะ
เอาดิร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยเร็ว
ร้องไม่ได้เอาเพลงนี้เลย ใหม่ ๆ เลย รักควรมีสองคนอุ๊ยมีด้วยทุกคน มีด้วยค่ะ
อ่าป่าป่าป่าเราก็ยกเลิกเพลงนี้ก่อน
แล้วสิให้เฮ็ดจังได้ กาหัวใจ มันหัก
เป็นไงพวงบังคับจากมือถือเลยร้องคนเดียวใช่ไหมร้องคนเดียวใช่ไหมกูเปิดเสียงปิดเสียงเองเลย อ่ะความพีคนี้ มีคะแนนให้ด้วยนะคะเจ็ดสิบสี่คะแนนคุณทำได้ดีมากเลยนะคะร้องเพลงอื่นตอนลงคลิปติดลิขสิทธิ์ช่องเหลืองอีกอ่ะกูเปิดเพลงกูเลยเดี๋ยวกูไปคีย์ลิขสิทธิ์ออกมีไหมว่าเพลงกูจะมีไหมเพลงชื่อว่าอะไรนะเพลงชื่อว่าอะไรนะ
ทำได้ไง
ทำได้ไงเออ
จากคนรักกลายเป็นคนเลวเธอช่างเลวจริงๆหัวใจทำได้ไง คนรักกัน
ถ้าไม่มีนะ บอกเลยอีอะไรเนี่ย Easy Karaoke เตรียม เตรียมรวย เตรียมรวย เฮ้ยทำได้ไงไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะเสียใจว่ะ ต้องร้องเพลงอะไรให้ไม่ติดลิขสิทธิ์อะ
เพลงก็ติดลิขสิทธิ์หมดอ่ะ
ทุกคนนะยิ่งสายไลฟ์นะคะ นี่เลยนำเหนอจากโปรปลั๊กอินเหมือนกันเป็นตัว iPod Live นะคะ อันเนี้ยตัวเนี้ย ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เสียบปลั๊กนะคะ แปลงเข้ากับแอมป์แล้วก็ออกทางไลฟ์สดได้เลย คือได้เคยใช้แล้วคือปังมาก ตัวเนี้ยที่เอาไว้เปลี่ยนเสียงใส่ sound effect ต่างๆเห็นไหมคะ เสียงปรบมือ เสียงแตร อะไรอย่างเงี้ย low tone ลง high tone ขึ้นต่างๆ ตัวเนี้ยสำหรับสายไลฟ์สดแม่ค้าไลฟ์สดที่ดูอยู่นะคะควรมีนะคะ ตัวนี้ ห้าพันสี่ร้อยเองเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูคนเดี๋ยวได้จะ auto-tune นะคะ มันจะเป็นปุ่มไว้แบบ control เสียงเราเวลาร้องคาราโอเกะ
Test one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight
เยเด้อเอ้ยเสียงเบาไม่น่ากลัวนะมาเสียงทุ่มก็ได้ป่ะเออยังไงล่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรมากปะล่ะก็จุ้งไปเลยสิคะก็กดไปเลยสิคะ เนี่ยทุกคนของเล่นเยอะมากไปหาเล่นกันเนี่ยแหละทุกคนในช่วงที่แบบว่าเราเจอวิกฤตแล้วก็วิกฤตวิกฤตโควิดไม่พอวิกฤตหมานะคะหมาแย่งซีนล่าสุดหนึ่งนะคะตอยตอยมานี่ก่อนลูกเออแม่จะรีวิวนะคะบอกเลยว่าทุกคนนะพอหมาเลียปากแล้วหนึ่งเออเนี่ยไม่ได้ทำงานกันพอดี <laughs> เห็นไหมคะอยู่บ้านอ่ะอย่าให้มันเบื่อค่ะเราก็ต้องหาอะไรที่มันสันทนาการตัวเองนะคะไปจัดกันเลยนะคะเซตนี้นะคะมีแล้วจบนะคะมีแล้วแบบว่าทำให้ครอบครัวรักกันยิ่งขึ้นนะคะได้มีกิจกรรมร่วมกันนี่หมาก็รักค่ะหมารักมากเลยตอนนี้ยิ่งตอนทำงานหมายิ่งรักเป็นอะไรแป๊บนึงแม่อะไรรีวิวก่อนเวลาจะจัดเครื่องเสียงนะคะอย่าลืมนะคะนึกถึง Pro Plug In นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงนะคะหรือว่าเครื่องเสียงต่างๆมิกเซอร์ต่างๆนะคะถูกใจบ้านเรามากขนาดนี้บอกเลยว่าได้ใช้กันยันรุ่นลูกรุ่นหลานปังค่ะ
เสียดายรักรักคนหลายใจ เก็บไว้ทำไม แค่ปล่อยควายไปรักกับนกแก้ว
ก็เกิดมาชาตินี้ก็อยากจะเกิดเป็นยักษ์สี อยากเป็นทศกัณฐ์เก็บหัวใจไว้ในนาที เก็บเอาไว้ไม่ให้โดนทำร้าย ใครทำร้ายก็ไม่เคยจะตาย แข็งแกร่งเท่าไหร่อันคิงไม่ต้องมีหรอกหัวใจก็เธอนั้นมันงี่เง่าชอบเอาแต่ใจชอบลบเล้าใจน้อยน้อยใจไม่ได้ดังใจก็วีโวยวายทำอย่างนี้คงไม่มีใครที่จะอยู่ได้ตลอดไปคงไม่มีคงไม่มี
อยู่บ้านมันเหงาร้องเพลงเศร้าๆคาราโอเกะคนเดียวมันก็ไม่มันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเครื่องเสียงที่เรามีอยู่นะออกมาหน้าบ้านว่าดูซิเครื่องเสียงเราเนี่ยจะทำให้คนอื่นมันเร้าได้หรือเปล่ามันทำให้คนอื่นเร้าได้ไหมนั่นแหละนะคะดังนั้นคือเพื่อนๆบอกเลยว่ามันต้องมีเว้ยคือแม่งไมค์โคตรไกลเดี๋ยวจะยืนอยู่ข้างบนนะชั้นสองแล้วลำโพงตั้งอยู่นะตัวกระจายตั้งอยู่หน้าบ้านแม่งยังมาพูดได้อะยังแบบยังส่งเสียงได้อะลองดูแล้วก็เดี๋ยวได้จะเรียก แมสเซนเจอร์ มาเออลองดูดีว่าว่าลำโพงเราเสียงเราเนี่ยมันจะเร้าต่อคนส่งของหรือเปล่า ง่ายมากมา เราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดจากในอันนี้มือถือเอาแล้วก็ <laughs> สนุกแน่
เชะเชะเฮ้เฮ้เฮ้ตุ๊ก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 เจ๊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 พี่มาส่งอะไรอ่ะ
อาหารหมาครับ
อะไรนะ
อาหารหมาครับผม
ไม่ได้ยิน
อาหารหมา
อันอาหารหมา
ใช่ครับใช่ครับ
ล้างล้างมือยังอ่ะล้างมือยัง
ล้างเลยครับ
เฮ้ยมันมันยังไม่สะอาดหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดประตูก่อนพี่เปิดประตูก่อนเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูแล้วก็ล้างมือก่อนด้วยบ้านบ้านหนูสะอาดมาก พี่ล้างมือก่อนนะโอ้บ้านข้างในมีคนแก่ต้องสะอาดหน่อยต้องสะอาดหน่อยรับของต้องสะอาดหน่อยพี่ล้างมือก่อนแกลงแกลลอนน่ะแกลงแกลลอนเปิดเลยเปิดเลยเออเขียวเขียวเขียวเออล้างมือล้างมือก่อนค่ะล้างมือก่อนเออเพื่อความสะอาดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเท้าอ่ะเท้าน่ะเท้าอ่ะ
ครับครับ
เท้าเท้ามันเหยียบเชื้อโรคมามันเหยียบเชื้อโรคมา
ครับผมเสร็จแล้วครับ
เสื้อน่ะเสื้อเสื้อน่ะเสื้อมีเชื้อโรคอยู่นั่นน่ะขับรถมาโดนเออทีเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเอาเตารีดให้อ่ะเดี๋ยวเอาเตารีดให้วันนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับผม
พี่ได้เงินเพิ่มไหมพี่ได้เงินเพิ่มไหม
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผม
ห้าร้อยเอาเปล่า
พี่จะให้ผมเหรอพี่จะให้ผมเหรอ
ห้าร้อยเอาเปล่าห้าร้อยเอาเปล่าเอาไงยังไง
เอาก็ได้พี่เอาก็ได้เอาก็ได้พี่เอาก็ได้
เอาก็ได้อันนี้โชว์โชว์โชว์ step หน่อยโชว์ step หน่อย
ให้ผมเต้นเหรอให้ผมเต้นเหรอ
อ้าวห้าร้อยนะอ่ะพี่ปั่นจิ้งหรีดก่อนเพื่อความพร้อม
อ้าวเสร็จแล้วครับผม
โอเคโดดตบสักสองทีโดดตบ พร้อมยังพร้อมยัง
อ่าโอเคครับโอเคครับ
เตอร์เตอร์เตอร์
โอเคพี่
เฮ้ยยังไม่ได้พี่ห้าร้อยพี่ห้าร้อยเลยนะแต่พี่ต้องเต็มที่ โอเคห้าร้อยบาทโอเค
ให้ผมวางไว้ตรงไหนครับ
เอาวะวางให้ชิงช้าวางให้ชิงช้าตื้อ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  มาส่งของอ่ะพี่
ครับผม
ส่งอะไรคะ
ส่งขนมไหว้พระจันทร์ครับ
ขนมไหว้พระจันทร์เหรอ ทำไมต้องไหว้พระจันทร์น่ะทำไมต้องไหว้พระจันทร์น่ะ ใครสั่งขนมไหว้พระจันทร์วะใครสั่งแม่แม่แม่สั่งขนมไหว้พระจันทร์ไหมปกติกินแต่ข้าวกับยาสาบก็แม่นติเอ้ยพี่พี่ก่อนเอาส่งพี่พี่ล้างมือให้หน่อยสิ
ได้ครับ
แอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์สะอาดปะเนี่ยพี่สะอาดปะเนี่ยตรวจยังตรวจยัง
ตัวแล้วครับ
สะอาดนะ
ครับ
เดี๋ยวล้างมือก่อนล้างมือก่อนแอลกอฮอล์อยู่ข้างอ่ะเออนั่นแหละฉีดเลยเออฉีดอีกฉีดอีกอีกอีกพี่โอ้มันสกปรกหมวกกันน็อกอะหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกอะสกปรกเลยตัวสกปรกเลยเมื่อกี้แกเห็นเกาหัวอยู่ ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวแกลลอนแกลลอน
お前はもう死んでいる。何？
ล้างแล้วครับผม
อ่านั่นแหละสะอาดยังสะอาดยังอ่ะรองเท้าอ่ะรองเท้า เออเชื้อโรคมันมีอยู่ทุกที่เอางี้ดีกว่า
ครับ
คนมันอยู่บ้านเหงามันเครียดพี่เต้นเพลงลาลิสาให้ฟังหน่อยเต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหมพันหนึ่งเออ เอาไหมพันหนึ่งพันหนึ่งเลยนะไม่เลือกงานไม่ยากจน
จะดีเหรอครับจะดีเหรอครับ
ดีมากค่ะวิดพื้นเลยค่ะพี่สิบที เออเพื่อออก
ครบแล้วครับ
ชูชูมือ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 ว่าเราพร้อมแล้วเออชูมือสองข้างสองข้างสองข้างอ่ะหมุน อ่าแสดงว่าพร้อมแล้วปอดพร้อมแล้วเนาะปอดพร้อมแล้วเนาะอะไรนะพร้อมนะอ่ะเพลงมา ลิสาลาลิสานะลาลิสานะเกาหลีเคป๊อปนะที่มาเต้นหน้าห้านไม่ได้นะเต้นหน้าห้านไม่ได้นะ รถแห่ไม่ได้นะพี่นะเคป๊อปอะเคป๊อปสักฮุกนึงอะฮุกนึงอะลาลิสาลาลิสา โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วทำได้ทำได้โหสุดยอดมันหอมหวานนะนะขนมวัดพระจันทร์เนาะครบเนาะ
วางไว้ตรงไหน
เออวางวางไว้ชิงช้าเลยพี่วางไว้ชิงช้าเลย หากคนรักกันเป็นคนเลวเธอช่างเลวจริงๆหัวใจทำได้ไง คนรักกัน
เนี่ยแหละทุกคนช่วงอยู่บ้านเบื่อๆอย่างนี้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้ออกไปคาราโอเกะไม่ได้จัดปาร์ตี้มันที่บ้านเลยก็อย่าลืมนะคะ ไปจัดเซตโปรปลั๊กอินนะคะจัดเซตเครื่องเสียงไมค์เตอร์ต่างๆมิกเซอร์ต่างๆเขานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องเสียงนะคะ ให้กับทุกคนได้เข้าไปเลยนะคะ มีหลายราคาปังมากขอบคุณโปรปลั๊กอินนะคะ ที่จัดเซตนี้มาให้อย่างถูกใจมากๆเลย
Love you some L A L N C.
เป็นไงล่ะคะ ดูคลิปแล้วสนุกใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ โดนๆ ต่อไปนะ ให้กดติดตามที่วงกลมของรูปเฟี้ยวๆนั่นเลยที่ใส่แว่นน่ะกดนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละสอดอ Style มาแล้วค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย